เหรียญใหม่ที่ list ในกระดาน Nexo วันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตนะคะสำหรับเหรียญ Dogecoin นะคะ ล่าสุดเนี่ยทาง Nexo นะคะได้อัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยสามารถฝากเหรียญ Dogecoin แล้วก็รับดอกเบี้ยได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวเหรียญ Polkadot นะคะ Cardano เหรียญ Tron แล้วก็เหรียญอื่นๆนะคะที่น่าสนใจนะคือในส่วนของ ทีมงาน Nexo นะคะก็พยายามนะคะค้นหาแล้วก็มีการพัฒนาระบบขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้ เรานะคะได้ใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะฟีเจอร์ใหม่นะคะที่เข้ามาใน ของ ตัว Exchange นะคะก็คือเนี่ยเราสามารถทำการ buy นะคะทำการ sell หรือว่าทำการกด swap เหรียญได้เลยนะคะณตอนนี้นะคะก็สามารถใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ Puk Pik มาทำ วิดีโออัปเดตนะคะก็คือ ตอนนี้ก็คือให้ความสนใจกับตัวเหรียญ Doge นะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะเป็น สาวกของ Dogecoin นะคะ เวลาเราเก็บ เหรียญ Doge เนี่ยไว้ใน Exchange ปกติเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เรานำเงินนะคะของตัว Dogecoin เนี่ยโอนเข้ามาใน Nexo Wallet นะคะ เราสามารถได้รับดอกเบี้ยนะคะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 3% นะคะ เรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเป็น เขาเรียกว่าระดับนะ มันก็จะมีว่าระดับ royalty ของเราเนี่ย จะได้ผลตอบแทนที่เท่าไหร่นะคะสำหรับของ Puk Pik ตอนนี้เนาะก็คือถ้าสมมุติว่าเรารับเป็นเหรียญNexo Wallet ด้วยเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะคะก็จะอยู่ที่ 3% นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น ตัว ปกตินะคะ ก็คือรับเป็นเหรียญDogecoin เลยเนี่ยจะอยู่ที่ 1% นะคะ ก็เอามาอัปเดตฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังแบบเอ้ยมีเหรียญแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะได้ดอกเบี้ยนะคะ เราก็นำเงินมาฝากในตัว Nexo Wallet ตรงนี้นะคะ ข้อดีนะคะที่ Puk Pik เนี่ยเชียร์นักหนาเนาะของ Nexo Wallet เนี่ยก็คือ1เนี่ยมี เขาเปิดเว็บไซต์นะคะมานานแล้วนะประมาณแบบ2 ปี 3 ปีนะคะ ตั้งแต่ Puk Pik ได้นำเงินมาลงไว้ในนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเราทำการ แลกเหรียญเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคือเราอาจจะต้องเอาไปขายในเว็บ Exchange นะคะ แล้วก็ค่อยโอนมากลับมาที่เดิมเนี่ย เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มในส่วนของตัว Exchange เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็สามารถทำการ swap เหรียญตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ อีกข้อดีนึงก็คือเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการถอนนะคะเหรียญที่เราฝากไว้เนี่ยเวลาเราถอนเนี่ยจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะก็ฝากไว้เนาะกับเว็บไซต์ดีๆนะคะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะลองไปศึกษากันดูเกี่ยวกับตัว Nexo Wallet นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะคะเหรียญที่เข้าใหม่กันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหรือว่าอยากจะให้ Puk Pik นะคะทำวิดีโออธิบายส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะหรือว่าเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ